สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 613 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวคิงนะครับที่เพิ่งมานะในเซิร์ฟเวอร์613 หรือว่าเป็นกิจกรรมในตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมาอธิบายเรื่องกิจกรรมที่ว่า มีโอกาสได้คิงฟรีด้วยนะครับ <laughs> ได้คิงฟรีนะครับ ได้คิงฟรีนะ ก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับ ซุ้มขอพรนะคริสตัลขอพรนะครับแต่ว่าก่อนจะถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมมาอัปเดตพลังก่อนนะ ผมก็ หายไปหลายวันนะครับ ก็ ค่อนข้าง ไม่ทำคลิปนานนะครับ เพราะว่ากลับบ้านนะพอกลับบ้านปุ๊บก็คอมก็ มันมอนิเตอร์จอมันสายเคเบิลมันพังนะครับ ก็เลยแบบไม่ได้ทำคลิปเลยนะ หายไปนานมากแต่ก็กลับมาหอนะครับ กลับมา stream กลับมาทำคลิปได้เหมือนเดิมแล้วนะ โอเคมาเอาได้พลังนะครับ ตอนนี้อยู่ระดับที่1นะครับ พลัง 27 ล้านนะครับ จริงๆก็สามารถดันได้กว่านี้ไปนะครับ แต่ว่าผมทำแค่ไม่กี่ตัวเองนะ ก็เลยได้แค่นี้นะครับ ผ่านด่านนะครับ อยู่ระดับที่1นะครับ870นะครับตัวเข้าแกงอยู่ที่แฟลตนะครับ พลัง 809,000 นะครับ กิลนะครับ อยู่อันดับที่1นะครับ กิลอบีสนะ กิล180 ล้านนะครับ มา เรามาดูตรงกิจกรรมนะครับ ตัวคริสตัลขอพรนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็กิจกรรมคริสตัลขอพรนะครับ มันมี ของรางวัลเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาวุธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหีบเลือก เศษแดง ไม่ว่าจะเป็นหินพัฒนา หรือว่าการ์ด buff แล้วไหนจะมี แผ่นทักษะระดับ 6 ลูกแก้วคิงนะครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ แล้วก็จะมีอาวุธด้วยนะครับ อยู่หน้านี้นะ2002นะครับ หลายๆคนนะครับ ก็สงสัยว่าพี่ครับ ผมต้องเติมแพ็คอะไรบ้าง เพราะว่าผมก็เจอมา ในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มพูดคุยธรรมดา แล้วก็ในกลุ่มเฟซด้วยนะครับ ว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมกดแพ็คไปแล้วมันก็ไม่เห็นได้เลย มันไม่เห็นขึ้นเลย ในแพ็คคร่าวๆนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้นะครับ มันต้องกดเฉพาะแพ็คแบงค์เขียวนะครับ แพ็คแบงค์เขียวคือแพ็คอะไร คือแพ็คตัวอันนี้นะครับ กดแค่อันนี้อันเดียวนะครับ กดได้แค่อันนี้อันเดียวนะ มันไม่นับว่าเราจะเอาแบงค์เขียวไปใช้กับอะไรนะครับ สมมติว่าผมเอาแบงค์เขียวเนี่ย 2,000 กว่าอันเนี่ย 2,800 อันเนี่ยไปกดตัวซื้อเวลนะครับ มันก็จะไม่นับให้นะครับ มันเฉพาะว่าเรากดซื้อแบงค์เขียวเท่านั้นนะครับ แพ็คธรรมดาก็ไม่ได้นะครับ แพ็คพวกนี้ไม่ได้นะครับ คือสมมติว่าคุณเติมแบบ 1,120 บาทไปกดปึ้ง ตัวแต้มก็ไม่ขึ้นนะครับ มันเฉพาะแบงค์เขียวอย่างเดียวนะครับ มา ตรงนี้นะครับ เล่นยังไง ก็คือมันจะมีบอกอยู่เลขตรงนี้ว่า 28 นะครับ ก็ แต่ผมเติมหมดแล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเฉยๆนะครับ แต่ก็มาทำในมาอธิบายอีกรอบนะ ก็คือ เติมเข้าไปเนี่ย สมมติว่าคุณเติมไป 28 แบงค์ปุ๊บ คุณจะกดลูกแก้ว ปึ้งแล้วคุณจะได้รางวัลทางด้านซ้ายมือแน่นอนนะครับส่วนขวามือเนี่ยลุ้นเอานะครับคือถ้าเกิดแต้มไม่ถึงตรง28ตรงนี้เนี่ยที่มันกำหนดตรงนี้นะครับ มันจะมีโอกาสกดได้อยู่ก็คือตรงสมมติว่าสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะสมมติผมก็จำเลขตัวเลขจริงๆไม่ได้นะครับอาจจะสัก14มั้ง14 15นะครับ อ่ะสมมติว่าคุณเติมไป15แบงค์คุณมีโอกาสลุ้น ได้1ครั้งนะครับที่จะได้ตรงนี้นะ ได้รางวัลสูงสุดนะครับ แล้วก็ได้รางวัลตรงนี้ด้วยนะก็ได้รางวัลคูณ2ไปเลยแต่ว่า ก็แค่มีโอกาสนะครับไม่ได้ว่าคุณจะได้แน่ๆนะคุณมีโอกาสได้ตรงนี้ด้วยนะครับในราคาแค่15แบงค์นะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พอคุณได้รางวัลตรงนี้ปุ๊บมันจะผัดมาเป็นหน้าต่อไปเลยนะครับก็คือ58แบงค์ตรง58แบงค์ผมก็จำไม่ได้นะครับสมมติตีไปสักแบบสัก26แล้วกันนะสมมติว่าคุณผ่านมาปุ๊บ14แบงค์ปุ๊บแล้วคุณผ่านมาตรงนี้หน้านี้ปุ๊บคุณก็จะมีรางวัลคุณก็จะมีโอกาสในด้านขวามือนะครับในราคา58แบงค์แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยคุณสามารถกดลองได้1ครั้งปึ้งกดไปปุ๊บคุณก็จะมีโอกาสในขวามือนะครับซึ่ง มันมีโอกาสแค่1ครั้งต่อ1หน้านะครับก็คือมันมีเนี่ย128 280 228 350 530อย่างเงี้ยคุณมีโอกาสแค่1ครั้งนะครับในการกดนะซึ่งในการกดขั้นต่ำแต่ละครั้งนะครับมันจะมีขั้นต่ำนะว่าคุณต้องเติมเท่าไหร่ คุณถึงจะมีโอกาสกดได้เพื่อลุ้นรางของรางวัลด้านขวามือนะครับ อย่าง ที่ผมกดไปล่าสุดก็คือ 2,200 นะ คุณต้องเติมแบงค์ทั้งหมดเนี่ย 2,200 นะครับไม่มีคูณ2นะคูณ2ไม่นับนะครับนับแค่ ตัวสดๆเลยก็คือคุณเติม700แบงค์คุณเติม700แบงค์เขียวคุณมันก็จะขึ้นมา700แบงค์นะครับ700แต้มนี้นะ นั่นแหละคือ ความยากของกิจนี้นะครับมันค่อนข้างแพงมากๆนะครับใครที่จะเอานะ อย่างหน้าสุดท้ายนะครับมัน 2,200 แต้มใช่ไหมผมกดแค่ 1,500 เนี่ยผมก็มีโอกาสได้ด้านขวามือแล้วซึ่งผมได้นี่คือโชคดีนะครับแต่ถ้าเกิดผมไม่ได้ผมต้องทำไงผมก็ต้องกดจนกว่าจะได้การันตีก็คือ 2,200 เพื่อที่จะรับด้านขวามือนะครับมีโอกาส1หน้าต่อ1ครั้งเท่านั้นนะ กิจกรรมนี้แนะนำถ้าเกิดจะเอาแบบคุ้มๆนะครับก็คือแค่กิจกรรมตรงนี้นะแค่หน้า2นะครับก็คือ58แบงค์58แบงค์เนี่ย คุณได้ตั๋ววุฒิ3ใบ ซึ่งผมมองว่าโอเคแล้วถ้าเกิดจะไปเอาตรงนี้ต่อผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้าเกิดคุณไม่ได้ของดีเก็ตปะตรงนี้มันมีโอกาสได้แบบ ของดีอ่ะแบบเซ็ตแฟตประกายแสงสีทอง ออฟ speed โจมตี speed อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสได้แต่ว่าอ่ะก็รู้กันอยู่ว่า โอกาสได้มันก็คือโอกาสได้นะครับมันไม่ได้แบบการันตีขนาดนั้นนะล็อกออฟนะครับ อ่ะที่เหลือผมก็มองว่าเฉยๆนะครับส่วนใครมีงบนะครับก็ สามารถจัดกันได้นะครับคิงนะ ในนี้จะมีลูกแก้วคิงกับลูกแก้ว G4 นะครับก็เลือกกันได้นะ แล้วก็จะมีตัวอาวุธให้ด้วยนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆนี่คือของดีมากๆนะครับใน กิจกรรมนี้มากๆนะครับก็ ถ้าเกิดใครอยากได้ก็สามารถแจกได้นะครับ 2,200 แบงค์นะแต่ก็มีโอกาสได้ก่อนนะครับก็คืออย่างผมเนี่ยได้ตรง 1,500 นะครับ แต่ว่าอ่ะคนก็ต้องสงสัยแล้วพี่ครับแล้วหินผมหายังไง นั่นก็อีกหนึ่งปัญหา หินนะครับคุณต้องหาเองนะครับหินน่ะหินคุณต้องหาในการสุ่มจีโนนนะครับไม่ก็ใครมีหินดองก็สามารถ จัดได้นะครับกิจกรรมนี้แจกหินแค่1ก้อนนะครับแจกลูกแก้ว1หิน1แล้วก็อาวุธ1นะครับอ่ะ หินอยู่ไหนนะ อีกอันนึงอ่ะหินอยู่นี่นะครับ แจกแค่อันเดียวนะคุณต้องหาอีก3อันนะครับเพื่อจะปลดล็อก King UR นะครับ มันก็ ถือว่าเป็นของแถมไปแล้วกันนะส่วนตัวผมมองว่างั้นนะเพราะว่าแบงค์คุณสามารถเอาไปซื้อตั๋วอาวุธหรือว่าซื้อตั๋วอะไรได้เยอะมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถเม้นใต้คลิปได้นะครับผมก็จะ ตอบทุกคนที่ผมสามารถตอบได้นะครับอันไหนผมไม่รู้ผมก็จะตอบว่าเอาไม่รู้นะครับต้อง เดี๋ยวผมไปถามให้อีกทีนะครับ มา เรามารีวิวตัว King UR กันเลยดีกว่า King UR เนี่ยตอนที่มันได้มานะครับมันจะได้เป็น2ดาวนะจะไม่มีเศษอะไรเพิ่มให้เลยนะครับก็คือมาแบบไหนได้แบบนั้น เศษคุณต้องไปฟาร์มเองไม่มีเศษให้ไม่มีอะไรให้เลยมีแค่ตัวเพียวๆกับ แค่นั้นเอง คือกว่าจะขึ้น5ดาวได้อะกว่าจะขึ้น3ดาวได้ก็นานโพดเพราะว่ามันต้องการ25เศษอะไรเงี้ย ก็ นั่นนะ นานหน่อยแต่ว่าของดีแน่นะครับคิงก็ยังถือว่าดีนะครับในทีม2ในทีม3นะเป็นตัวที่ค่อนข้างออราวมากๆนะครับในการเล่น One Punch Man ตอนนี้นะเพราะว่าทีมหลักคุณเจอแฟตก็จริงใช่ไหมแต่ว่าทีมรองเนี่ยคุณเจอแฟตไหมก็ไม่ คุณเอาเป็นจีนไปเล่นคุณเอาซูดิวไปเล่นคุณเอาตัวไหนไปเล่นมันก็เก่งนะครับเล่นกับคิงนะ ข้อดีของคิงนะครับคือการมีเลือดขาวให้ด้วยนะแล้วก็มีแชร์ damage มีการไล่ ulti นะครับที่ค่อนข้างดีนะมาผมพาไปดู คือทีมผมเนี่ยจัดเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเอาคอสักอันหนึ่งนะเอาคอปูบอมแล้วกันนะครับ ใส่เข้าไปขาดอาวุธหนึ่งใช่ไหมเอาซอมบี้แมนเข้าไปบึ้ม ทีเนี้ยทีมเนี้ย มันจะค่อนข้าง perfect มากๆก็คือ ถ้าเกิดเราไม่เจอแฟตเนี่ยเราจะสามารถไล่ ulti ได้เรื่อยๆเลยครับถึงเราเจอแฟตถ้าเกิดแฟต part หนึ่งแบบไม่มีอาวุธนี่ก็จะ แก้คิงไม่ได้ทั้งหมดนะครับมาแล้วเรามาลองดูกันดีกว่า ลองดูกับคุณ ลูเซอร์ไหม ใครดีอะทีมเต็มๆหน่อย อ่ะเอาคุณโบซิลแล้วกันนะครับไปลองดูซิ คือคิงเนี่ยมันเปิดมานะครับมันจะมีเลือดขาวให้เราเลยนะ อันนี้คือของแท้ของดีจัดๆนะ ทำให้ทีมเรายืนได้นานมากขึ้นนะครับ มาทีเราเปิดไปก่อนเลย เปิดไป บึ้ม27 ล้านแล้วก็คิงแน่นตีต่อนะ นี่คือถ้าเกิดเราไม่เจอแฟตนะครับก็จะเป็นภาพแบบนี้นะ แล้วก็คิงอาวุธ3ดาวนะปอกแป๊กตอกแต๊กซึมขึ้นมากระหน่ำเข้ามา ดูบอมบึ้มกระหน่ำทั้งทีม โอ้โห บึ้มบึ้มไปเลยนะแล้วก็มีมิดเจมให้ด้วยนะครับ แต่ว่าพอเจอโลปูบอมก็จะลำบากลำบากเลยนะ ไอ้โลไม่ใช่โลปูบอมโลโกเคสึ ระเบิดเข้าไป ระเบิดบึ้มเข้าไป บึ้ม บึ้ม ไม่เข้านะจีนอสยังถึก มาคิงแน่ติไอ้คิงอันตีต่อ ถ้าเกิดเจอเป็นแฟตนะครับคิงจะไม่สามารถไล่อันติได้นะเพราะว่าโดนบล็อกนะครับ แต่ว่าในการเพิ่มเลือดขาวนะครับคิงก็ยังเป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างดีนะครับในการเพิ่มความถึกให้ทีมนะ เพราะมันมีการแชร์ damage ได้ไง นี่ ulti ไปต่อปึ๊บบับ นี่ภาพที่เราคุ้นเคย ดึบ บึบ มากินอะไรมา ซึบ ยิงซึบซึบ ตรงนู้นคือโย่ง ทำไม บึบคิงเราก็ยังไม่ได้ปั้นเยอะนะครับมันก็จะบางๆเลยนะไม่หน่อยตายไปเลย <laughs> บางมากอันนี้บางมาก มารู้สึกกับกระทืบมา ต่อยหนึ่งหมัด ยิง จีนอตยิงไป ซึบ13 ล้านระเบิดไปบึ๊บโอ้โหเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับคิงนะครับก็ใครที่มีงบก็สามารถจัดกันได้นะครับคิงก็เป็นหนึ่งตัวที่ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับในเซิร์ฟใหม่ๆนะ โอเคครับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับรอดูศึกทวยเทพนะครับคลิปคืนนี้นะเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปให้ได้นะครับโอเคครับเจอกันครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่กดไลค์ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับกด Subscribe กันด้วยนะแล้วก็มีปุ่มสมัคร member 20 บาทนะครับ20 บาทราคาถูกมากมากโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ